สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ เรื่องเล่าวิญญาณหลอนวันนี้ เราก็จะมาเล่าประสบการณ์จริงนะครับ ประสบการณ์นี้จะให้ชื่อว่าตัวตายตัวแทนนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วครับ ตอนนั้นเกิดขึ้นกับพี่สาวของผมเองครับ ซึ่ง เป็นเด็ก เรียนอยู่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ตอนนั้นแล้วก็มีการรับน้องกัน คือเด็กรามเขาก็จะมีอยู่กันตามซุ้มครับ ใครถ้าเกิดใครเคยเรียนรามใครเป็นนักศึกษารามก็จะรู้ว่าแต่ละซุ้มก็คือเหมือนจะเป็นเข้ากลุ่มกันก็จะเป็นตามโรงเรียนเก่าๆที่เขาเรียนกันมาอะไรเงี้ยอย่างเช่นจบจากโรงเรียนนี้มาก็จะมาสร้างซุ้มก็จะมีซุ้มของตัวเองอยู่เวลาไปเรียนก็จะมา คุยกันมาปรึกษากันมานั่งเล่นอะไรกันรวมตัวกันอยู่ที่ซุ้มครับ ซุ้มเนี้ยก็จะเป็นซุ้มของโรงเรียนเก่าของพี่สาวแล้วคราวนี้ก็เขามีการจัดกิจกรรมไปรับน้องกันก็ปีปี ที่เขาไปกันก็คือไปเมืองกาญนะโอ้โหแล้วคิดดูไปเมืองกาญไปที่ไซโยก ไปไซโยกที่บ้านก็ให้ไปให้ให้พี่สาวไปพ่อแม่มาขอพ่อแม่พ่อแม่ก็ให้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับพี่สาวก็ไป ปรากฏว่าตอนที่ ไปอ่ะ ก็ อันนี้พวกเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่เขาอ่ะเพื่อนของพี่สาวอ่ะก็มาเล่าให้ฟังอีกทีนึงซึ่ง ตอนที่เขา เขารับทำกิจกรรมรับน้องอยู่ที่กาญนะครับคืน คืนสุดท้ายแล้วแหละคืนก่อนจะกลับเขาก็จะเหมือนมีคล้ายๆกับถ้าเกิดเป็นลูกเสือก็จะเป็นการเล่นรอบกองไฟอ่ะแต่เนี้ยเขาก็เหมือนเล่นกิจกรรมกัน ตอน กลางคืนแล้วคราวนี้ พี่สาวฮะกลุ่มของพี่สาวได้ได้เรื่องแม่นาคพระโขนงแต่พี่สาวดันเล่นเป็นแม่นาค เขาก็ ช่วงเย็นๆช่วงเริ่มค่ำๆแหละเริ่มที่จะได้เล่นนะครับก็เกิดเหตุการณ์พี่สาว นอนหลับ ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่พูดไม่จาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วคราวนี้ ไม่พูดไม่จาไม่ออกมาก็คือนอนอยู่กับที่ ที่พักอะครับก็นอนอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วคราวนี้พวกพี่ๆเขาพวกรุ่นพี่มันจะมีรุ่นพี่รุ่นน้องไป ตอนแรกพวกพี่ๆเขาก็นึกว่าเออสงสัยน้องมันไม่สบายอะไรเงี้ยครับก็เลยจะพาไปหาหมออะไรเงี้ยครับแล้วคราวนี้ ที่พักที่เขาไปไปเช่าอยู่กันนะที่เขาไปพักไปทำกิจกรรมกันนะครับ มันต้องผ่านวัดด้วยครับแล้วคราวนี้ตอนที่จะผ่านวัดออกมาครับปรากฏว่าพี่สาวอ่ะมันร้องแบบร้องกรี๊ดเลยนะครับ ร้องกรี๊ดมาเลยอ่ะจนทุกคนตกใจเลยก็เลยแบบเฮ้ย สงสัยจะต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยอ่ะเขาก็เลยบอกว่าพระใครมีพระมั่งอะไรเงี้ยใช่ป่ะครับเขาก็เอาพระมามาใส่ที่คอพี่สาวก็หวีดร้องแบบหวีดมากเลยอะครับ หวีดแบบ แบบดังมากเลยอะครับแล้วคราวเนี้ย น่าจะโดนโดนวิญญาณเข้าเข้าสิงมากกว่าอะไรเงี้ยครับเขาก็ เอาพระมาใส่ใช่ไหมครับและที่สำคัญนะตลกมากเลยอะคือ ผมเป็นอิสลามนะแต่พี่สาวก็เป็นอิสลามไงนะเขาก็เอาพระมาใส่แต่ผีมันคงเป็นพุทธแหละมันก็กลัวมันก็ร้องกรีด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 ใช่ป่ะครับ แล้วเสร็จแล้วคนนี้มันก็ยังไม่ออกอะยังไม่ยังไม่ไปนะครับเห็นพี่เราฟังบอกว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่พี่เขาเล่าให้ฟังบอกว่าโอ้นานมากกว่าจะออกครับเขาก็คุยแบบคุยถามนู่นถามนี่ถามกับผีอะครับ จนผีอะเป็นผีผู้หญิง บอกว่าเขาว่าเสียชีวิตมาอยู่ที่เนี่ยแหละครับอยู่ที่ที่พักเนี่ยมันเป็นน้ำตกอะเขาก็อยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วเขาว่าอยากจะได้คนตัวตัวตายตัวแทน จะเอาน้องคนเนี้ยไปอยู่เป็นตัวแทนของเขาเขาก็จะได้ไปผุดไปเกิดนะครับ เนี่ยครับตอนที่เขาถามเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาจมน้ำตายเขาก็เลยต้องเฝ้าอยู่ที่นี่เลยเหมือนว่าวิญญาณเขาเหมือนเขาไม่ได้เชิญไปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยอยู่ที่เนี่ยมา เขาก็เลยอยากจะได้ได้ได้พี่สาวไปแล้วคราวนี้พวกพี่ๆเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าเนี่ยน้องเขาว่ามีพ่อมีแม่เขาขอพ่อแม่เขามาก็ต้องเอาต้องรับผิดชอบน้องต้องเอาน้องกลับไปคืนให้พ่อแม่เขาอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็ไม่ยอมมันก็จะเอาไปมันก็กี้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 เนี่ยจนพี่พี่พวกพี่ๆเขาเขาเป็นคนพุทธเนี่ยครับเขาก็คุยคุยกับวิญญาณที่มาเข้าสิงเขาบอกว่าให้น้องกลับไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาว่าจะมาสร้าง เป็นเป็นอะไรเป็นศาลเออตรงนั้นเขาบอกว่าเขาจะมาสร้างเป็นศาลให้ นะครับเออก็ นานสักพักใหญ่ๆอะครับเขาก็ยอมออกก็เลยออกไปแต่พี่สาวแบบโอ้โหโทรมมากเลยอะ คือแบบร้องไห้เป็นแบบโทรมอะไร พวกพี่ๆเขาก็เล่าให้ฟังกันนะบอกบอกว่าเออพวกเขามีทั้ง พุทธแล้วก็อิสลามไงครับโหเขาก็ช่วยกันสวดทั้งศาสนาใครศาสนามันก็ช่วยกันสวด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 อย่างเลยอะครับเออทั้งคืนเลยอะครับจน พวกแต่ว่าพี่เขาว่ารุ่นพี่ที่ที่เป็นหัวหน้าที่เป็นประธานประธานชมรมที่เขาพาไปนะครับเขาก็ได้ไปสัญญากับวิญญาณตัวนั้นด้วยตอนที่เขายังไม่ออกอะเขาบอกว่าเดี๋ยวเนี่ย บอกให้ปล่อยน้องไปเถอะเดี๋ยวเขาว่าจะมาตั้งศาลให้อะไรอย่างเงี้ยครับอืมเขาก็เลยคุยกันนั่นแหละครับแล้วสุดท้ายวิญญาณมันก็ยอมออก นั่นนะคืนนั้นทั้งคืนเขาก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยครับก็อยู่รวมกลุ่มกันหมดเลยครับไม่มีใครแยกไปย้ายกันไปนอนเลยแล้วก็นั่งสวดนู่นสวดนี่กันไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็จนเช้าจนเช้าก็กลับมากลับมาบ้าน แล้ว อันเนี้ยคือเหตุการณ์ต่อไปเนี่ยก็คือผมจะอยู่ในเหตุการณ์แล้วเพราะว่าตอนนั้นอยู่บ้านก็จะมีผมอยู่บ้านแล้วก็มีพ่อมีแม่อยู่แล้ว อยู่ตรงหน้าบ้านนะครับแล้วคราวเนี้ยก็มองไปก็เห็น พวกรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนพี่สาวอะ เขาก็มากันหลายคนอะมา สิบกว่าคนได้อะครับเออแล้วก็พาพี่สาวมาแต่เหมือนเหมือนประคองอะประคองพี่สาวมาพี่สาวก็โซมแบบโซมมากเลยเดินมานี่แบบเหมือนร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ พามาส่งใช่ปะครับแล้วคราวเนี้ย ก็ พ่อกับแม่เขาก็ตกใจก็บอกว่าเฮ้ยเป็นอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะรุ่นพี่เขาก็เล่าให้ฟังแล้วคราวเนี้ยที่บ้านอ่ะมันจะมีมันจะมีเหมือนเป็นที่นอนนะครับเป็นเหมือนโซฟาใหญ่ๆเตียงอ่ะเออตั้งอยู่ตรง สำหรับดูทีวีอะไรเงี้ยก็ให้พี่สาวไปนอนอยู่อยู่ตรงนั้นนะครับปรากฏว่า ยังไม่ทันไรเลยอะครับพ่อเดินไปหาตรงพี่สาว พี่สาวร้องกรี๊ดแบบกรี๊ดมากเลยอะแล้วผมก็นั่งอยู่ด้วยตอนนั้นน่ะก็ไป เฮ้ยเป็นไรวะเป็นไรวะอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะปรากฏว่า วิญญาณมันตามกลับมาบ้านด้วยวันนั้นนะ อืม พ่อแต่พ่อคือพ่อเป็นอิสลามแล้วคราวเนี้ยพ่อเรียนเรียนเกี่ยวกับพวก อ่าวิชาเกี่ยวกับไล่ผีอะไรเงี้ยมาเพราะว่าเคยมีคนโดนอะไรเงี้ยเขาก็มามาตามพ่อไปไปช่วยไล่ออกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นหมอไม่ได้เป็นอะไรนะคือเหมือนมีวิชาติดตัวไว้อะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็ ก็พ่อเขาก็ไปไปไปดูไปอะไรเงี้ยใช่ไหมตอนนั้นก็ตกใจผมตกใจก็ไปจับตรงมือพี่สาวอ่ะ มือมันเย็นอ่ะเย็นเหมือนคนตกน้ำตายมันเย็นแบบเย็นมากเลยอ่ะเออ ก็เลยแบบไปหาไปหาเหมือนเขาเรียกว่าของคนพุทธเขาจะเป็นเหมือนพระของอิสลามมันจะเป็นเหมือน อ่าหนังสือหนังสือ กุรอานอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เอาไป บังตรงมือพี่สาวอ่ะโอ้โหคราวนี้มันสะบัดแล้วมันก็ร้องเนี่ยเลยอ่ะเออแล้วคราวเนี้ย อ่า พ่อพ่อเขาก็ถามอะเขาเขาจะมีวิชาอะไรผูกของเขาอะนะเขาก็เขาก็ผูกแบบว่ายังไม่ให้ไม่ยอมให้ให้ให้ วิญญาณตัวเนี้ยไปก็ให้อยู่ก่อนใช่ป่ะเออไม่ให้ออกอ่ะพ่อเขาก็เลย พ่อเขาก็เลยถามไงว่าเออเนี่ย มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกว่าเนี่ย มาจะมาเอาพี่สาวไปเอาไปเป็นตัวตายตัวแทนจะเอาไปอยู่เขาว่าตกน้ำตายอะไรอย่างเงี้ยครับพ่อก็ถาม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 อะไรอย่างเงี้ยครับบอกว่าเนี่ย พี่บอกว่าพวกพวกพี่ๆเขาพวกพวกเพื่อนเนี่ยบอกว่าสัญญาว่าเดี๋ยวจะไปตั้งศาลให้เขาก็เลยปล่อยให้กลับมาตอนนั้นนะ พ่อก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเป็นอิสลามไปตั้งศาลให้ไม่ได้หรอกมาทางไหนก็ไปทางนั้นเขาให้กลับไปอยู่ที่เดิมแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับเออพ่อเขาก็เลยท่องคาถาเออแล้วก็เป่าไปที่พี่สาวมันก็ร้องกรี๊ดแบบกรี๊ดดังลั่นเลยแบบกรี๊ดแบบสุดเสียงอะฮะเออแล้วก็ ไปเลยอะพี่สาวก็แบบร้องไห้ใหญ่เลยอะตอนนั้นน่ะ เนี่ยครับเออก็หลังจากวันนั้นมาก็คือที่บ้านก็ไม่ได้ไปตั้งศาลให้ไม่ได้อะไรให้นะเพราะว่าเราเป็นอิสลามเราไม่สามารถที่จะตั้งศาลได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่า พ่อก็ บอกกับเขาไปแล้วบอกว่าเราเป็นอิสลามเราไม่สามารถตั้งศาลได้ไงแล้วพ่อก็ใช้วิชาของเขาแหละครับเป่าแบบไล่ไปอ่ะเออเขาก็เลยไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่นู่นแล้วมันยังไงต่อนะครับหลังจากนั้นนะว่าแต่พี่สาวเขาก็ หลังจากหลังจากที่พ่อไล่ไปวันนั้นนะก็ไม่มีไม่มีอะไรนะก็คือเขาเหมือน ร่างกายเขา เขาเรียกว่าอะไรอะโทรมอะโทรมไปประมาณนั้นสองวันได้มั้งเออเราก็ฟื้นกลับมาคือปกติอะไรเงี้ยครับก็ไม่มีอะไรเออ สรุปที่บ้านก็คือไม่ได้ไปตั้งศาลอะไรให้เขานะครับเพราะว่าเราเป็นอิสลามนะครับแล้วพ่อบอกเขาแล้วตอนก่อนที่จะไล่ไปอะครับเออก็ไม่มีอะไรก็จบแค่นี้แหละครับอ่าเรื่องเนี้ยครับเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วหลังจากนั้นก็คือเขาก็ไม่มากวนไม่อะไรไม่ไม่มาอะไรแล้วครับก็เลยเงียบหายไปอะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องเล่าวันนี้ก็เออก็จบแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า จะมาเล่าเรื่องอื่นอีกอาจจะเป็นเรื่องของพี่ชายก็ได้ที่คอนโดอย่างเงี้ยครับแล้วก็หรืออาจจะทำเป็นคลิปที่โรงแรมตามโรงแรมที่ที่เคยไปพักครับแต่จริงๆอยากจะเล่าคลิปอ่าอยากจะเล่าที่ที่ไปพักที่โรงแรมที่ยะลามากเลยอะ อันนั้นก็น่ากลัวเหมือนกันเออ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าละกันเดี๋ยวมาเล่าเล่าให้ฟังต่อ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมา ฟังคลิปหน้ากันว่าเราจะมา ทำเรื่องอะไรนะครับสำหรับคืนนี้ขอให้หลับฝันดีโดนผีลูบหัวนะครับสวัสดีครับ